สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันนะคะคณิตศาสตร์กับครูปุ้ยค่ะ ในวันนี้นะคะครูปุ้ยจะชวนเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 2 ค่ะ บทที่ 10 เรื่องจำนวนนับ 21 ถึง 100 และหน้าที่เราจะทำในวันนี้คือหน้าที่ 63 ถึงหน้าที่ 64 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 10.9 แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ1ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ คำแนะนำก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูวิดีโอการเรียนรู้ก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าเด็กๆคนใดยังไม่ได้ดูนะคะ เด็กๆสามารถกดดูนะคะลิงก์วิดีโอได้ อยู่ในช่องความคิดเห็นใต้คลิปนี้ค่ะ เรามาเริ่มที่หน้า 63 กันค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดที่ 10.9 แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ1ข้อ 1 เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป เด็กๆมาดูนะคะ แถวแรกเลยแถวบนสุดค่ะ 21 22 23 24 ตัวเลขที่หายไป เด็กๆสังเกตสิคะ ว่าเป็นแบบรูป แบบใดคะ ถูกต้องนะคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้น โดยเด็กจะเห็นว่าหลักหน่วยเพิ่มขึ้นจากเดิม ทีละ1ทีละ1ทีละ1ดังนั้นจำนวนที่หายไปก็คือจำนวนใดนั่นเองคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ25นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนลงไปค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ86 87 88 89จำนวนถัดไปเป็นจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ90นั่นเองนะคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ57 58 59จำนวนที่หายไป61เราจะเติมเลขใดคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เราจะเติม60เพราะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ72ตัวเลขที่หายไป74 75ตัวเลขที่หายไป เด็กๆจะเติมเลขใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าเป็นจำนวนนะคะที่เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ1ดังนั้น 72 เพิ่มขึ้น 1 หรือเราบวกเพิ่มไปอีก 1 จะได้เป็น 73 นั่นเองค่ะ เมื่อบวกเพิ่มอีก 1 เป็น 74 74 บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 75 75 บวกเพิ่มอีก 1 เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็น 76 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป 68 67 66 65 เป็นแบบรูปแบบใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ลดลงทีละ1นั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนถัดจาก 65 คือ 64 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 52 51 50 49 จำนวนที่หายไปเราจะเติมอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ1ใช่ไหมคะ ดังนั้น 49 ลดลงอีก 1 หรือลดลงทีละ 1 จะได้เป็น 48 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 39 จำนวนที่หายไป 37 36 35 เด็กๆจะเติมจำนวนใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ จะเห็นว่าเป็นแบบรูปนะคะ ที่ลดลงทีละ1ดังนั้น 39 ลดลงทีละ1ก็จะเหลือ 38 นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ 42 41 เมื่อเราดูแล้วจะเห็นว่าเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ1ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ 41 ลดลงทีละ1จะได้เป็น 40 40 ลดลงทีละ1ได้เป็น 39 นั่นเองค่ะ 39 ลดลงทีละ1เป็น 38 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้ ต่อไปมาดูหน้าที่ 64 ค่ะ ข้อ 3 เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่าง ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปนะคะข้อแรกค่ะ 96 97 98 99 ตัวเลขที่หายไปเราจะเติมเลขอะไรเอ่ย ให้เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ 100 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ 33 32 31 30 ต่อไปเราจะเติมจำนวนใดคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะเติม 29 นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ที่ลดลงทีละ1นั่นเองค่ะ เทค2ต่อไปนะคะ52 51จำนวนที่หายไปจำนวนที่หายไป48เอ๊ะเด็กๆจะเติมจำนวนใดคะ เติมลงไปเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะเติม50กับ49เพราะว่าเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ1นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ67 68จำนวนที่หายไปจำนวนที่หายไป71เด็กๆสังเกตนะคะจาก67เป็น68แสดงว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1ใช่ไหมคะดังนั้น68เราจะเติมจำนวนที่หายไปเราก็เพิ่มขึ้นทีละ1หรือบวก1นั่นเองค่ะ จะได้เป็น69 69เพิ่มขึ้นทีละ1จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะเป็น70ดังนั้นนะคะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ เพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะ จำนวนที่หายไป80 81 82จำนวนที่หายไป เด็กๆทำได้ไหมเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะเห็นว่า80เป็น81นะคะเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1ดังนั้นนะคะจำนวนก่อนหน้า80ก็จะ มีค่าน้อยกว่า80อยู่1นั่นเองค่ะนั่นก็คือเท่าไหร่คะเด็กๆถูกต้องค่ะ79นั่นเองนะคะ79 80 81 82จำนวนถัดไปจาก82เพิ่มขึ้นทีละ1เป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะเป็น83นั่นเองนะคะดังนั้นเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับการทำแบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากพลาดวิดีโอพาทำแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะให้เด็กๆกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้ครูปุ้ยขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ